สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว COMPGAMER TV ทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับรายการ COMPGAMER Update ค่ะ ในวันนี้นะคะวันที่ สอง กันยายนแล้วนะคะ แน่นอนว่าต้นสัปดาห์แบบนี้เรามีหนังสือวางแผงเรียบร้อยแล้วสำหรับนิตยสาร COMPGAMER News ค่ะ โดยฉบับนี้นะคะเป็นฉบับที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพบกับต่ายเช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเราจะมาอัปเดตความใหม่สดกันกับหนังสือเล่มนี้แน่นอน ดูจากหน้าปกแล้วนะคะ ต้องไม่พูดถึงงานนี้ไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ กับงาน อี ดับเบิลยู ซี สองพันสิบสาม นะคะ ที่จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินี่เองค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่กำลังชมรายการ COMPGAMER ที วี อยู่เนี่ย มีใครไปเที่ยวงานกันบ้างนะคะ แต่ขอรับรองว่าทุกคนที่ได้ไปมาเนี่ย พูดกันมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อืม สนุกนะ แล้วก็มีอะไรหลากหลายให้ทำเนี่ยเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะการแข่งขันที่ดุเดือดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่า ภายในงานเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เอาให้ดูคร่าวๆนะ เราให้ไปดูข่าวในเว็บของเรานั่นเองค่ะ ดูกันได้จากที่นี่เลยนะคะ แน่นอนว่าสาวสวยนะคะ ประจำงานแน่นอนก็ต้องมีสีสันนะคะ ก็งานนี้เนี่ยจัดขึ้นอย่างที่บอกไปที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปินั่นเองนะคะ เป็นเกมของทางเครือ Play เอฟ พี เอส ของทางด้าน Asia Soft ทั้งหมดเลย ก็มารวมตัวกันในงานนี้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นสาวก Play เอฟ พี เอส นะคะ ก็ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากนี่เลย อันนี้เป็นภาพของการจับจ่ายซื้อของโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงนี่เลยค่ะ โซนเล่นเกมนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าตรงในโซนของชาออสออนไลน์เนี่ยเขามีการโชว์แมตช์กันด้วยนะคะ เอาทีมแบบดังๆจากต่างประเทศเนี่ยมาเรียกเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงเฮกันกับของเกมเมอร์นะคะ ที่มาร่วมงานกันเพียบเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ เวทีของ StarCraft นะคะ อ่า น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะในงานนี้ ถึงแม้ว่าหลายๆคนไปเนี่ยอาจจะแบบว่า ไม่ได้เล่นเกมหรือไม่ได้ถนัดเกมนี้เนาะ แต่ว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะคะ เอาละเราไปพบกับภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้มาแล้วเรามาต่อกันที่นี่เลยดีกว่าค่ะ นี่หน้าปกของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ในวันที่ สี่ และถึง แปด กันยายนนี้เนี่ยเขาจะเป็นการเปิดทดสอบครั้งแรกแล้วสำหรับเกมแรกในโลก และก็การเปิดเป็นที่แรกในโลกด้วยนะคะ กับ The King of Fighter Online นั่นเองค่ะ ของทางด้านค่าย True Digital Plus นะคะ เขาจะมาเปิดทดสอบกันแล้วเกม MOBA ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกมนี้เนี่ยใครๆก็อาจจะได้เคยได้ยินชื่อมาเรียบร้อยแล้วแหละว่า เคยเป็นเกม arcade มาก่อน แล้วเป็นเกมแนว fighter ด้วย เอ๊ะ จะมาเป็น MOBA ยังไงอะไรยังไงนะ ก็ต้องลองไปทดสอบดูค่ะวันที่ สี่ถึงแปด กันยายนนี้นะคะ แน่นอนว่าเพื่อนๆน่าจะถูกอกถูกใจกันนะคะ เราไปลองไปดูข้างหน้าจอนะคะ นิดนึงว่านี่เลย เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ บ่ายโมงที่ผ่านมา แล้วก็เปิดทดสอบครั้งแรกเนี่ย วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด กันยายนนะจ๊ะ อย่าลืมอย่าลืมไปทดสอบกันได้นะคะ แรงสนั่นลั่นโลกนะจ๊ะ อ่ะ มาถึงอีกหนึ่งข่าวกันบ้างค่ะ สำหรับข่าวนี้เลยนะคะ ก็เป็นทางด้านของเกมนี้เลย ถ้าเปิดมาหน้ากลาง หน้ากลางนิดนึงนะคะ เกมนี้ ตกใจกับคำว่าเจาะไข่แดงนิดนึงค่ะ อืม นะคะ เกม Daybreak ค่ะ เกมใหม่จากทางด้านค่าย Winner Online นะคะ กันยายนนี้เขาก็บอกเขาจะเปิดตัวกันแน่นอน อีกหนึ่งเกมนะคะ ใครที่ชอบเล่นเกมของทางด้านค่าย Winner Online ก็รอกันได้นะคะ แล้วก็เกมนี้เขาบอกว่าเป็นแนว MMORPG หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะมากระชากวิญญาณแน่นอนนะคะ เจาะแบบเจาะไข่แดงแบบยังไง เจาะไข่แดงคืออะไร ไม่เข้าใจอ่ะ แต่ว่ารอกันได้กันยายนนี้แน่นอนมีข่าวคราวของเกมนี้มาฝากอย่างแน่นอนนะคะ มาถึงที่ข่าวต่อไปกันบ้างค่ะ สำหรับอันนี้เลย แน่นอนว่านิตยสารของเราเนี่ยมีการแจกนะคะ อย่างต่อเนื่องสำหรับนี่เลยค่ะ ใครที่เปิดเข้าไปนะคะ ต้านใต้บก.เรามีกิจกรรมมาแจกกันอีกแล้วค่ะ เป็นเสื้อสวยๆนะคะ จากเกม The Exorcist Online นั่นเองค่ะ ก็เอาไปใส่ต้อนรับ Close Beta อย่างที่เราบอกไปเนาะว่าเดี๋ยวเขาจะ Close Beta กันแล้วนะคะ วันที่ ห้า กันยายนนี้ค่ะ ก็จะเปิดโค้ชแล้วเราก็เลยมีให้ร่วมสนุกตอบคำถามกันนิดนึง แล้วก็ลุ้นรับเสื้อสวยๆนี่เลย นี่เราเตรียมมาสวยไหมเออเก๋นะ เออ แบบนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจสามารถที่จะมาร่วมสนุกกันได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท COMPGAMER ดอท คอม ค่ะ เพียงแค่ตอบคำถามที่ว่าเกม The Exorcist เนี่ยเป็นเกมแนวอะไร อ้าว ไม่ยากใช่ไหมล่ะ อ่า ง่ายๆแบบนี้แล้วก็ลุ้นรับเสื้อไปเลย สิบ รางวัลนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะ มาร่วมสนุกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมซื้อเล่มนี้ด้วยนะ ทุกแผงหนังสือทั่วประเทศนะคะ แล้วก็รวมถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยเล่มละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง มีกิจกรรมมากมายรวมถึงลุ้นรับไอเทมลุ้นรับของพรีเมียมต่างๆจากเกมที่คุณชอบด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ COMPGamer Update ของเราก็คงจะต้องจบลงแล้วนะ เพราะว่ามีรายการอื่นต่อไป แล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาอัปเดตแบบนี้ก็มาฝากกันนะคะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ